ถือไว้ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมที่ติดตามในช่องหมอเทวดาตาบอดนะครับ มื้อนี้ครับผมพี่น้อง หมอบิ๊กบอสนะครับผมลงมือเข้าครัว อีกเช่นเดิมนะฮะ เมนูเช้านี้นะครับผม ผัดหมูใส่เห็ดเข็มทอง นะครับผม ตอนนี้กำลังผัดหมูนะครับผม รวนหมูกับ กระเทียมนะครับผม เราจะผัดหมูให้สุกก่อนนะครับ ผัดไฟอ่อนๆนะครับพี่น้องครับ เพิ่มความอร่อยอร่อย นะครับผมเนื้อจังบ่ใหม่เนาะ คลิปที่แล้วนะครับผมได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีกับ อย่างเกาะหัวไม่กี้ซ่อน ครับผม
อันก่อนมิงซ้อน ก่อนมิงซ้อน
ก้อยแมงกีซอน
ก่อนมิงซ้อน ก่อนมิงซ้อนใส่บักงวง
ใส่เห็ดลงไปนะครับผม เห็ดนี้เป็นเห็ดเข็มทองนะครับผมหมอมีบอสสั่งซื้อจาก ใน Facebook นะครับผม น้องชายที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับผม ขายอยู่ถุงละ10 บาท หมอมีบอสก็ได้อุดหนุนน้องชายนะครับผมพี่น้อง เพื่อมาทำกับข้าวให้กับ นะครับผม คนที่บ้านได้ทานกันนะครับ เห็ดเข็มทองนะครับผมเวลาโดนความร้อนแล้วนะครับผมก็จะมีน้ำออกมาเองครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวปรุงแล้วนะครับเพราะว่าเห็ดนะครับผม เขาจะ แป๊บเดียวกับซุป นี่ใส่ซอสหอยนะครับผม ใส่ตามความชอบ
6:40 การแจ้งเตือน9รายการ
ใส่หลายมันก็สีเหนียวพี่น้อง ใส่พอดีพองาม น้ำตาล ผู้ลางคนว่า หมอบิ๊กบอส ตาบอดคือเฮ็ดกับข้าวได้ กะ หัดเฮ็ดพี่น้องบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน แม่นบ่ครับ อันนี้
แป้งนัว
แป้งนัวครับพี่น้องครับ เราต้องตวงนะ
ใจเยอะไม่ได้
หมอบิ๊กบอส ต้องขออนุญาตใช้มือตวงเพราะว่า ใช้ช้อนเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้ พี่น้องครับ
เดี๋ยวมันโรย
เดี๋ยวมันหลวงนะ ตามด้วยซอสปรุงรส นะครับผม ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ หมอบิ๊กบอสใช้ยี่ห้อตามที่เห็นนะฮะ บ่ได้บอกเด้อว่ายี่ห้อไหนเพราะว่า บ่ได้ค่าโฆษณานั่นพี่น้อง ยี่ห้อใดอยากให้ เว้าค่าโฆษณากะ support ค่าขนมข้าวต้มเด้อ น้ำปลาน้อยหนึ่งครับ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วพี่น้อง ทำผัดหมูเห็ดเข็มทองกินกับข้าวเหนียว เข้ากัน อย่าบอกใครเชียวนะจ๊ะ พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆเนาะที่มีนะครับผมยอดวิวกดติดตามหมอบิ๊กบอสนะครับผมในช่องใหม่หมอเทวดาตาบอดนะครับผมยอดวิวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เป็นกำลังแห่งใจให้ นะครับผมหมอตาบอดคนนี้เนาะก็จะคอยนะครับผมลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมสร้างสรรค์ นะครับผม ในสิ่งที่นะครับผมได้
ข้อความรุงแนป้าวุฒนาทิพย์รุงแนป้าวุฒนาทิพย์ส่งรูป
สาระ ด้วยเนาะแล้วก็
ข้อความอโรคยาเทวนาคินรุงแนป้าวุฒนาทิพย์รุงแนป้าวุฒนาทิพย์ส่งรูป
ความบันเทิงด้วยนะครับ เดี๋ยวชิมก่อนนะ ผู้ลางคนว่า ตั๋วบ่นอตาบอด ที่ย่างไปย่างมาได้ก็ย่างได้แต่อยู่เฮือนเจ้าของนี่แหละพี่น้อง
<laughs>
เฮือนอื่นก็ย่างบ่ได้ดอก
<laughs> อันอื่นเนี่ยจึงไปนะ
6:00
ยังไม่ เดี๋ยวเราเพิ่มความ กลมกล่อมเข้าไปอีก ผัดเข้าไปผัดเข้าไปผัดเข้าไปนะจ๊ะ บอกว่าปรุงครั้งนี้น่าจะอร่อยแล้วนะครับ โอเค พี่น้องครับ อร่อย ที่สุดใน3โลก เดี๋ยวรอป๊าป๊านะฮะ กินข้าว โอเค วันนี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยกับเมนูผัดหมูใส่เห็ดเข็มทองสูตรนะครับผมหมอเทวดาตาบอดหรือหมอบิ๊กบอสคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมนะครับผม คือความสามารถพิเศษในเรื่องของว่าตาบอดและก็แต่ทำอาหารได้นะจ๊ะเลี้ยงดูนะครับผมพ่อแม่นะครับผมแล้วก็คนที่บ้านแล้วก็น้องแมวลูกชายน้องเฮงๆนะครับผมแล้วก็ไปพบกับคลิปหน้านะฮะผมว่าหมอบิ๊กบอสจะพา นะครับผมไปชมภารกิจอะไรนอกจากการรักษาคนป่วยนะฮะว่าหมอบิ๊กบอสจะทำอะไรได้บ้างนะครับผมวันนี้นะครับผมเข้ามาชมแล้วกดติดตามนะครับผมกดแชร์ขอกำลังใจให้หมอบิ๊กบอสด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Latest photo วิดีโอ